ในตลาดที่มีการแข่งขันด้านราคาดุเดือดจนน่าใจหายเต็มไปด้วยสินค้าทดแทนบริษัทไทยแห่งนี้กลับมีการเติบโตสูงในช่วงเศรษฐกิจขาลงเราจะพาทุกคนไปเจาะลึกธุรกิจและถอดรหัสลับที่ทำให้พวกเขากลายเป็นผู้นำด้านคุณภาพในตลาดน้ำตาลมะพร้าวห้างหุ้นส่วนจำกัดณรุ่งนิรันดร์เป็นผู้ผลิตน้ำตาลปี๊บภายใต้แบรนด์ตาดอกบัวแดงและตามะลิอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินธุรกิจมามากกว่า
และ แต่ วันนี้ จาก
20 ปีด้วยแนวคิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ความหวานระดับมาตรฐานมีแนวโน้มรายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยปีละ
ซึ่ง
26.73% ต่อปีสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการแข่งขันขององค์กรตลาดน้ำตาลเพื่อการบริโภคและอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกตามโมเดล
ซึ่งเป็น ใน จากการวิเคราะห์
PES จะเห็นว่าสภาพแวดล้อมโดยรวมส่งผลเชิงบวกต่อการดำเนินธุรกิจเฉพาะนโยบายภาครัฐที่ให้การสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารปลอดภัยแต่ของผู้บริโภคที่หันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นเทคโนโลยีการผลิตที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นโอกาสที่ช่วยให้บริษัทสามารถขยายตลาดขีดความสามารถในการแข่งขันและต่อยอดไปสู่การผลิตเชิงนวัตกรรมในอนาคตได้ค่ะในขณะเดียวกันก็ยังมีบางส่วนที่ถือว่าเป็นความท้าทายอยู่บ้างความผันผวนของราคาวัตถุดิบและต้นทุนพลังงานที่เพิ่มขึ้นบริษัทจำเป็นต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบการวางแผนจัดซื้อที่ดีการสำรองวัตถุดิบไว้ล่วงหน้าการนำเทคโนโลยีประหยัดพลังงานมาใช้ธุรกิจสามารถดำเนินไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในระยะยาว
จะเห็น โดย กระแส รวมถึง ปัจ เพิ่ม แต่ เช่น ซึ่ง ผ่าน และ เพื่อให้
1. อำนาจของผู้ซื้ออยู่ในระดับปานกลางลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นลูกค้าประจำที่สั่งซื้อต่อเนื่องคงมีอำนาจต่อรองด้านราคาอยู่บ้าง
ลูก แต่ยัง
กลยุทธ์ของเราคือรักษาคุณภาพสินค้าและสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวลูกค้ามั่นใจและเลือกเราอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ลูก
2. อำนาจของผู้ขายอยู่ในระดับปานกลางราคาวัตถุดิบมีความผันผวนตามฤดูกาลซึ่งอาจส่งผลต่อค่าใช้จ่ายของบริษัทเราจึงเลือกกระจายแหล่งจัดซื้อและทำสัญญาระยะยาวกับผู้ขายต้นทุนคงที่และมั่นคงมากขึ้น
รา เรา เพื่อให้
3. ผู้เข้ามาใหม่อยู่ในระดับเนื่องจากตลาดนี้มีอุปสรรคในการเข้ามาสูงต้องมีมาตรฐานการผลิตและความน่าเชื่อถือในระดับอุตสาหกรรมบริษัทจึงใช้ชื่อเสียงและมาตรฐานคุณภาพที่มีอยู่ให้เป็นกำแพงสำคัญในการป้องกันคู่แข่งใหม่
ต่ำ บริษัท 4. สินค้าทดแทนอยู่ในระดับปานกลาง
แม้จะมีสินค้าหวานเทียมที่เติบโตขึ้นแต่ยังไม่สามารถทดแทนรสชาติจากธรรมชาติได้
กลยุทธ์
ของเราคือเน้นความเป็นธรรมชาติแท้และกลิ่นรสเฉพาะตัวเพื่อคงเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์คู่แข่งรายเดิมอยู่ในระดับปานกลาง
5.
การแข่งขันในตลาดยังคงมีโดยเฉพาะด้านราคาและคุณภาพจึงมุ่งเน้นสร้างแบรนด์ให้โดดเด่นยกระดับมาตรฐานและพัฒนานวัตกรรมใหม่เพื่อรักษาความได้เปรียบในอนาคต
เรา
สำหรับห่วงโซ่คุณค่าของห้างหุ้นส่วนจำกัดณรุ่งนิรันดร์สามารถสรุปได้ว่าบริษัทมีระบบการทำงานที่ครอบคลุมทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตอย่างเป็นระบบเด่นของบริษัทอยู่ที่การคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
เรา จุด
กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานในระดับสากลและความเชื่อมั่นจากลูกค้าที่ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องห้างหุ้นส่วนจำกัดณรุ่งนิรันดร์มีความสามารถหลักที่โดดเด่นหลายด้านทั้งเรื่องคุณภาพสินค้าการบริหารจัดการและวัฒนธรรมองค์กรทั้งหมดนี้เกิดจากการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพกรอบ
และ ซึ่ง ตาม
RBV และ VRIO สามารถหลักเหล่านี้ไม่ใช่แค่ปัจจัยความสำเร็จในปัจจุบันเท่านั้นยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการกำหนดกลยุทธ์ระดับองค์กรในบทถัดไปเฉพาะเรื่องการวางทิศทางเพื่อขยายตลาดขีดความสามารถในการแข่งขันและรักษาความยั่งยืนของธุรกิจในระยะยาว
ความ แต่ยัง โดย เพิ่ม
การวิเคราะห์เชิงปริมาณ จากการประเมินโดยใช้เครื่องมือทางกลยุทธ์ทั้ง 6 รูปแบบ ได้แก่ IFE EFE CPM IE TOWS และ BCG พบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดณรุ่งนิรันดร์มีจุดแข็งที่โดดเด่นในด้านคุณภาพของสินค้า และความน่าเชื่อถือของแบรนด์ ซึ่งได้รับการรับรองจากมาตรฐานการผลิตระดับสากลทั้ง GHP HACCP และ Halal Certification องค์กรจึงอยู่ในตำแหน่ง Grow and Build ตามกรอบของ IE Matrix หมายความว่าณรุ่งนิรันดร์มีศักยภาพพร้อมต่อการขยายตลาด และสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นแนวทางกลยุทธ์หลักขององค์กรในระยะต่อไปควรมุ่งเน้นที่ 4 ประเด็นสำคัญได้แก่ 1. กลยุทธ์การพัฒนาเชิงรักษาเสถียรภาพ Hold and Maintain Strategy โดยเพิ่มประสิทธิภาพของการผลิตและยกระดับมาตรฐานสินค้าให้คงที่ในทุกล็อตการผลิต 2. กลยุทธ์การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิต Automation and Process Innovation เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนและรองรับความต้องการตลาดที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง 3. กลยุทธ์การสร้างคุณค่าแบรนด์ Brand Reinforcement ยกระดับภาพลักษณ์ของตราดอกบัวแดงให้ทันสมัยและสินค้าท้องถิ่นที่มีคุณภาพระดับสากล 4. กลยุทธ์ความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม Sustainability Strategy โดยเน้นการใช้วัตถุดิบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและพลังงานสะอาดในทุกขั้นตอนของการผลิต กลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยขับเคลื่อนให้องค์กรเติบโตอย่างมั่นคง และสร้างสมดุลระหว่างเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของณรุ่งนิรันดร์ที่มุ่งมั่นเป็นผู้นำด้านน้ำตาลมะพร้าวแท้และผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของไทยในระดับอุตสาหกรรม ทิศทางขององค์กร องค์กรของเราได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนและทรงคุณค่าจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่ความหวานระดับมาตรฐาน ประโยคนี้สะท้อนหัวใจของธุรกิจเราได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเราต้องการยกระดับภูมิปัญญาการทำน้ำตาลของคนไทยให้ก้าวสู่ระดับอุตสาหกรรมที่มีมาตรฐานเทียบเท่าสากล โดยยังคงซึ่งไว้เอกลักษณ์ความหอมหวาน และความจริงใจของชุมชนไทย ต่อมาคือพันธกิจขององค์กร เรามุ่งมั่นพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกมิติทั้งด้านคุณภาพสินค้า การสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า และการเติบโตเคียงคู่กับชุมชนท้องถิ่น เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จของธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อชุมชนเติบโตไปด้วยกัน สุดท้ายคือวัตถุประสงค์หลักขององค์กร เรามีเป้าหมายที่จะขยายตลาดให้กว้างขึ้น เพิ่มกำลังผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า สร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ในระดับประเทศ และต่อยอดสู่ตลาดอาเซียนในอนาคต เพื่อให้ความหวานจากภูมิปัญญาไทยกลายเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาคอย่างภาคภูมิใจ ในส่วนต่อมาจะเป็นกลยุทธ์ระดับธุรกิจ กลยุทธ์การเติบโตเชิงคุณภาพ Quality Based Growth Strategy เรานำแนวคิดจากกลยุทธ์ระดับองค์กรมาปรับใช้ในทุกขั้นตอนของการดำเนินงานจริง ตั้งแต่การจัดซื้อวัตถุดิบ การผลิต การตลาด ไปจนถึงบริการหลังการขาย เพื่อให้เกิดคุณค่าที่จับต้องได้ในทุกจุดสัมผัสของลูกค้า ทุกขั้นตอนของเราจึงไม่มุ่งเน้นการแข่งขันด้วยราคา แต่เน้นการแข่งขันด้วยคุณภาพ ความเป็นธรรมชาติและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ เพราะเรามองว่าความแตกต่างที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกกว่า แต่อยู่ที่การมอบประสบการณ์ที่ดีกว่า และความไว้วางใจที่ลูกค้ารู้สึกได้ สุดท้ายเป้าหมายของกลยุทธ์นี้คือการทำให้ตราดอกบัวแดงเป็นแบรนด์ที่ผู้บริโภคจดจำในฐานะสินค้าท้องถิ่นคุณภาพระดับสากลที่โดดเด่นทั้งในด้านรสชาติ มาตรฐาน และความจริงใจของผู้ผลิตไทยครับ